ท่านคะกาแฟมาแล้วค่ะ
อืมขอบคุณครับ
เอกสารเซ็นเพิ่มค่ะท่านผอ.ท่านเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
วันนี้ผมแน่นหน้าอก
อาการของท่านเหมือนของคุณพ่อดิฉันเลยค่ะ ไปหาคุณหมอตรวจดีกว่าไหมคะ จากออฟฟิศไปถึงโรงพยาบาลเพียงแค่15นาทีเท่านั้นเอง
ก็ดีครับช่วยเตรียมรถไว้เลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คนไข้มีประวัติที่นี่หรือยังคะ
มีแล้วครับ
มีแล้วนะคะ คนไข้ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อกำพลครับ
คุณกำพลวันนี้มีอาการเป็นอะไรมาคะ
วันนี้มันแน่นหน้าอกนะแล้วก็เจ็บหน้าอก
เจ็บหน้าอกใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
เจ็บแบบไหนคะ
มันเจ็บแบบแน่นๆนะฮะ ไม่ค่อยสบายตัวเลยแย่
ไปห้องฉุกเฉินเลยค่ะ
ค่ะคนไข้มีการเจ็บหน้าอกไหมคะ
หมอคะคนไข้มาด้วยเจ็บแน่นหน้าอกค่ะทำ angina checklist เข้าได้กับโรคหัวใจขาดเลือดค่ะ
เอาเหรอสวัสดีครับคุณกำพลหมอณัฐการหมอประจำแผนกฉุกเฉินนะครับตอนนี้ยังเจ็บหน้าอกอยู่ไหมครับ รบกวนคุณพยาบาลรีบทำคลื่นหัวใจด่วนเลยนะครับ คุณกำพลครับไม่เคยแพ้ยาอะไรเลยนะครับคลื่นไฟฟ้าหัวใจของคุณกำพลเนี่ยตอนนี้เข้าได้กับโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันนะครับ ครับผมขออนุญาตปรึกษาหมอหัวใจทันทีเลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณกำพลครับจากประวัติและผลตรวจคลื่นหัวใจที่ทำเนี่ยเข้าได้กับโรคหัวใจขาดเลือดนะครับหมายถึงว่าหลอดเลือดที่นำเลือดไปเลี้ยงหัวใจของคุณกำพลเนี่ยขณะนี้มันปิดตัวลงทำให้หัวใจไม่มีเลือดไปเลี้ยงแล้วก็หัวใจเนี่ยกำลังขาดเลือดและเซลล์ตายลงเรื่อยๆการรักษาที่ถูกต้องขนาดนี้ก็คือควรจะรีบนำคนไข้ไปฉีดสีดูว่าหลอดเลือดหัวใจเนี่ยตีบกี่จุดนะครับแล้วรีบแก้ไขโดยการเอาบอลลูนเข้าไปเปิดหลอดเลือดเพื่อให้เลือดกลับไปเลี้ยงหัวใจอย่างเร็วที่สุดนะครับเพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้ภาวะนี้มีอันตรายถึงชีวิตตอนนี้หมออยากจะขอร้องให้คุณกำพลและครอบครัวเนี่ยปรึกษากันและรีบให้การตัดสินใจนิดนึงในระหว่างนี้เนี่ยหมอจะเตรียมทีมสวนหัวใจไว้ นะครับถ้าตัดสินใจได้เนี่ยเราจะเริ่มกระบวนการรักษาทันที
งั้นก็คุณพ่อตัดสินใจ
โอเคครับตกลงตัดสินใจทำ ฉีดสีและทำบอลลูนนะครับได้ พยาบาลครับเดี๋ยวช่วยประสานงานกับทางห้องสวนหัวใจตามทีมด่วนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ขอให้พาวิก4 แท็ก oral stat แล้วก็แอสไพรินเกรดไฟ1 tracheal stat ดำเนินการได้เลยครับตอนนี้เนี่ยรบกวนทางญาติเนี่ยรอข้างนอกสักครู่นะครับ
<laughs>